ในยุคปัจจุบันนะฮะเราเข้าสู่โลกออนไลน์มากยิ่งขึ้น หลายคนบอกว่าฉันก้มหน้าเล่นโทรศัพท์เนี่ยมากกว่าเงยหน้ามองโลกความเป็นจริงเสียอีกนะฮะ
ค่ะ ใช่
มันน่ากลัวตรงที่ในช่วงนี้ฮะมีมิจฉาชีพที่เขาผันตัวเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์นะฮะแล้วก็มีรูปแบบกลโกงที่บางครั้งเนี่ยเราคาดไม่ถึงนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันครับว่ากลโกงของเหล่ามิจฉาชีพในโลกออนไลน์ในยุคปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ถ้าหากเราไปเจอเนี่ยเราควรปฏิบัติตัวอย่างไรรวมถึงถ้าเราโดนหลอกไปแล้ว
ใช่ ค่ะ
เราจะทำตัวยังไงนะฮะวันนี้จะพูดคุยกับพันตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิครับผู้กำกับการสภ.เมืองพิษณุโลกจะมาแฉกลโกงรวมถึงวิธีการปฏิบัติตัวตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ท่านครับในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยนะฮะมิจฉาชีพที่อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยล่าสุดเนี่ยมีรูปแบบการหลอกลวงไปในทิศทางไหนอย่างไรครับท่าน
ครับรูปแบบในการหลอกลวงตอนนี้ก็มีหลายรูปแบบกลุ่มคนร้าย call center นะครับ ก็พยายามปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆครับ ที่เรา ที่เราเจอคนเจอเคสที่มาแจ้งความร้องทุกข์ว่าที่ดำเนินคดีเนี่ย มันก็มีหลายเคสมากครับ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การหลอกลวงขายของออนไลน์นะครับ แก๊ง call center ที่แอบอ้างว่ามีพัสดุไปรษณีย์บ้าง โทรมาจากเจ้าหน้าที่ปปงบ้าง ดี เอส ไอ บ้าง จากหน่วยงานภาครัฐบ้างครับเรื่องภาษีเรื่องต่างๆครับ การกู้เงินออนไลน์การหลอกลงทุนการหลอก ลงทุนหลอกลวงว่าจะมีเงินปันผลเยอะ นะครับแล้วก็ชาวต่างชาติ หลอกลวงเป็นคู่รัก มีค่อนข้างเยอะมากครับรูปแบบจะมีการเปลี่ยนไปตามเปลี่ยนไปตามการถูกจับได้ครับตรงนี้ครับ
ครับอย่างพิษณุโลกเองที่พบมากที่สุดฮะอย่างสภ.เมืองพิษณุโลกครับกับแก๊งมิจฉาชีพเป็นรูปแบบไหนครับท่าน
ครับ ครับ รูปแบบแรกเจอมากสุดคือรูปแบบของการหลอกหลอกว่า เป็น call center ทางไปรษณีย์ครับพัสดุไปรษณีย์ตกค้าง อ่าถ้าเกิดคุณอยากสนอยากถามก็ให้กดเก้ากดหนึ่งกดสองไปเพื่อเข้าระบบของ call center ครับการหลอกลวงว่ามี อ่ามี เจ้าที่ปปงยาเสพติด เรื่องของบัตรเครดิตต่างๆที่คุณ ใช้บัตรประชาชนปลอมทำอย่างเงี้ยครับมีค่อนข้างมากตรงนี้ครับ
ค่ะ ท่านคะ แล้วเรามีวิธีจับผิดหรือว่าสังเกตยังไงคะว่าเรากำลังโดนหลอกหรือว่ากำลังโดนแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยค่ะโทรศัพท์หาเราอยู่คะ
ครับก็อันดับแรกครับก็ก็ควรจะเพิ่งตกใจนะฮะฟัง ฟังเนื้อหาก่อนนะครับซึ่งปกติเนี่ยพวกนี้จะโน้มน้าวว่าเรา เป็นผู้กระทำความผิด พยายามมีการบางบางเคสก็มีการต่อสายตรงให้ add ไลน์แล้วก็มีการวิดีโอคอลมีการแต่งชุดเจ้าที่ปลอมขึ้นมาเพื่อให้ดูเหมือนจริงครับ ตรงนี้ชัดเจนเลยว่าไม่มีเจ้าที่คนไหนนะครับหน่วยงานไหนที่ มีการ คุยตรงกับผู้เสียหายกับผู้ต้องหานะครับเพื่อจะหลอกให้เคลียร์เงินหรือว่า เอาเงินมาเพื่อจะปิดคดีไม่มีครับตรงนี้ก็ชัดเจนครับว่า ว่าไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอนครับตรงนี้ครับตั้งสติครับตั้งสติ ครับ
ครับ อย่างแรกเลยคือต้องตั้งสติก่อน แล้วก็อย่างที่ท่านยืนยันว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนพยายามที่จะไกล่เกลี่ยหรือว่ารับเงินเพื่อเคลียร์คดีผ่านโทรศัพท์แบบนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับครับ
ครับ แล้วถ้าโดนหลอกแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับตลอดตอนนี้ทางผบตรก็ได้มีการตั้งศูนย์รับแจ้งความออนไลน์ขึ้นมาทั่วประเทศนะครับ คือเราไม่ได้หรือว่าเราบ้านอยู่พิษณุโลกหรือว่าเราไปถูกหลอกพิษณุโลกแต่เรามีภารกิจ ต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดก็สามารถแจ้งในท้องที่ที่เราอยู่ได้เลยฮะเดี๋ยวทาง เจ้าที่ส่วนกลางแอดมินเนี่ยจะมีการประสานยังท้องที่เกิดเหตุเพื่อที่จะ ให้ให้ประสานดำเนินคดีได้ครับตรงนี้ครับ
ครับ ท่านครับที่ผ่านมาเนี่ยหากโดนหลอกไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินหรือว่าเงินทองคืนเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนยังไงฮะ
ก็มีมีครับแต่ค่อนข้างน้อยครับเนื่องจากว่าคนร้ายได้มีการระบบการถ่ายเทข้อมูล อ่ารวดเร็วในการบัญชีต่อบัญชี ไปหลายบัญชีแล้วก็มีการถอนเงินสดออกมาครับเพราะว่าที่เราทำเคสมาเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เราจัดช้าจริงๆคือการรอ statement จากธนาคารนะครับเพราะว่า เราก็เข้าใจว่าสำนักงานใหญ่ของทุกแบงก์เนี่ย มีผู้เสียหายค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เอกสารจากธนาคารเนี่ย มาถึงเราค่อนข้างช้าทำให้เราไม่สามารถตรวจสอบ บัญชีที่โอนต่อไปได้อย่างทันท่วงทีครับทำให้เงินมันไหลออกไปแล้วครับ
อืมก็คือเป็นขั้นตอนของทางธนาคารด้วย
ค่ะ
ที่
ครับครับ
บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาพอต้องใช้เวลาเนี่ยขบวนอ่ากลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยเขาก็อาจจะไหวตัวหรือว่าหลบหนีไปแล้วถูกไหมฮะท่าน
นะครับเพราะว่ามิจฉาชีพพวกนี้จะโอนเงินด้วยระบบโทรศัพท์ banking นะฮะก็คือไม่เกินสามสี่วันเนี่ยจะเข้าไป ประมาณสี่ห้าบัญชีครับ แต่เอกสารที่เราจะต้องตามขยายต่อเนี่ยบางทีเราได้มา delay ประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนตรงนี้ครับ
ครับ
ทำให้ผู้เสียหายบางบางท่านก็ไม่เข้าใจคิดว่าตำรวจทำงานช้าตรงนี้ครับเราก็พยายามที่จะเร่งรัดทางตรงนี้สำคัญก็คือค่อนข้างที่จะช้านิดนึงครับ
ครับท่านครับอย่างในพื้นที่รับผิดชอบของท่านเนี่ยครับล่าสุดมีอยู่กี่คดีแล้วก็มูลค่าความเสียหายเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนอะครับท่าน
ครับตอนนี้ผมเคยทำสถิติไว้นะฮะว่าในต่อวันเนี่ย ที่เดินทางมาแจ้งความหรือว่ามีคดีทางออนไลน์มาเนี่ย ของเมืองพิษณุโลกเนี่ย เดือนหนึ่งเนี่ย ร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์จะมีแจ้งออนไลน์ประมาณ เกือบเกือบห้าสิบคดีได้ครับ
อืม
ค่ะ
ครับครับ
ถือว่าสูงทีเดียวนะฮะแล้วก็
ค่ะ
คือยุคสมัยนี้ระบบเงินทุนเนี่ยมันอยู่ในอากาศครับเพราะฉะนั้นเก็บกลโกงของคนร้ายคือพยายามที่จะหลอกล่อให้เราโอนเงินผ่านธนาคารด้วยความเร็วเนี่ยครับครับ
ครับ ท่านครับมี
ค่อนข้างเยอะครับ
มีเพิ่มเติมอีกประเด็นหนึ่งก็คือกรณีเรื่องของการซื้อขายบริการผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยครับไปในทางลามกอนาจารในลักษณะแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
จริงๆแล้วเข้าข้อกฎหมายข้อไหนหรือว่ามันมันผิดกฎหมายไหมครับท่าน
ก็ผิดครับผิดครับอันดับแรกขอแยกเป็นเรื่องของการ การเผยแพร่หรือว่าซื้อขายภาพ สื่อลามกอนาจารนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกฎหมายก็บังคับบอกเลยว่าถ้าคุณซื้อขาย ทำการซื้อขายสื่อลามกเนี่ยเป็นความผิด ยิ่งเป็นสื่อลามกเด็กเนี่ย ยิ่งมีอัตราโทษสูงครับเป็นความผิดทางกฎหมายอยู่แล้วครับเรื่องของการสื่อลามกในส่วนของการ ซื้อขายบริการทางเพศนะฮะ ซึ่งปรากฏได้ตามทวิตเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะโปรโมตตัวเองขายบริการทางเพศก็เป็นความผิดตามพรบค้าประเวณีอยู่แล้วครับเรื่องการค้าประเวณีครับ ส่วนการคนซื้อนะครับก็เป็นความผิดได้เหมือนกันครับกรณีที่
อืม
ที่ผู้ผู้ขายเป็นเด็กนะครับหรือเยาวชนก็เป็นความผิดทางกฎหมายครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านคะแล้วสุดท้ายนี้ให้ให้ท่านฝากอะไรถึงแล้วก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนหน่อยค่ะ
ครับอันดับแรกก็ฝากเรื่องของของการ call center ครับซึ่งมีค่อนข้างเยอะมากนะครับก็อันดับแรกก็ถ้ามีโทรศัพท์แปลกๆหรือว่าเบอร์ที่มันยาวๆหรือว่าโทรมากดดันโทร ต่างๆด้วย ด้วยเรื่องแต่ที่ผมบอกตามมาตอนต้นคือเรื่องพัสดุไปรษณีย์บ้างเรื่องปปงบ้างเนี่ย ขอให้มีอย่าเพิ่งตกใจครับขอให้ฟังก่อนนะครับและอย่าเชื่อนะครับอย่าเชื่อ อย่าเชื่อแล้วก็ไม่โอนเงินครับ มีอะไรให้รีบมาแจ้งตำรวจครับโทรเช็คตำรวจได้ครับ บางทีบางเคสที่มีวิดีโอคอล คุยกับตำรวจกับปปงหรือว่า ดี เอส ไอ หรือว่า เจ้าของบัญชีโดยตรงเนี่ยก็อย่าไปเชื่อชัดเจนเลยครับว่าอย่าไปเชื่อเด็ดขาดเลยครับตรงนี้ครับแต่ส่วนที่สองก็ฝากเรื่อง เรื่องสื่อลามกครับ ซึ่งตามที่ปรากฏตามข่าวจะเห็นได้ว่ามีเคสอย่างล่าสุดที่เชียงใหม่ใช่ไหมฮะ ที่มีการ เด็กกดดันถึงขั้นยิงตัวตายเนี่ยนี่คือเกิดจากการหลอกลวงการถ่ายภาพสื่อลามกครับตรงนี้ก็ฝากเยาวชนต่างๆหรือว่าผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ย กรณีที่มีการวิดีโอคอลหรือว่าหลอกลวงให้มีการช่วยตัวเองบ้างมีการ เผยแพร่ภาพลามกตัวเองบ้างแล้วก็แบล็กเมล์ตรงนี้ให้รีบแจ้งตำรวจแล้วอย่าหลงเชื่อโอนตังให้ไปนะครับเพราะกลุ่มพวกนี้ไม่มีไม่มีทางที่จะ อ่ายุติง่ายๆเขาจะหลอกเราเรื่อยๆจนกระทั่งเราเราหมดหมดตัวครับตรงนี้ครับ
อืม
ค่ะ
ครับผมและเคสแบบนี้มีพบที่พิษณุโลกบ้างไหมครับ ที่แบล็กเมย์อะไรแบบนี้ฮะ
แบล็กเมล์ยังไม่เจอฮะจะมีแค่พวกกลุ่มที่
ค่ะ
หลอกลวงหลอกลวงให้เราเผยแพร่ภาพลามกของเราเองเนี่ยแล้วก็เอาไปจำหน่ายในกลุ่มไปขายต่างๆครับตรงนี้ครับ
ค่ะ
อ๋อครับผมเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับท่านขอบพระคุณท่านครับ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านพันตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมินะครับผู้กำกับการสภ.เมืองพิษณุโลกนะฮะ
ค่ะ ใช่
call center อันดับแรกเลยคือตั้งสติก่อน
ตั้งสติค่ะ
นะฮะแล้วก็ท่านยืนยันนะฮะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆที่เขาแอบอ้างเนี่ยที่จะมาเคลียร์เงินผ่านระบบวิดีโอคอลหรือโทรศัพท์แบบนี้แน่นอนนะฮะ
ค่ะ อา ใช่ ไม่มีแน่นอนนะคะ แล้วก็ตั้งสติด้วย ก็เบอร์แปลก ๆ หรือว่าเบอร์ไหนโทรมา อะไรโทรมา หรือว่าโทรมากดดันยังไงก็ต้อง อันดับแรกเลยตั้งสติก่อนอา
ครับ นะฮะประเด็นหลังเนี่ยต้องขยายความให้คุณผู้ชมฟังเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีรูปแบบกลโกงมาในลักษณะของการปลอมตัวอันนี้ต้องระวังโดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีชื่อเสียงมีหน้าตาในแต่ละพื้นที่นะฮะเพราะว่า
ถูกต้อง
มิจฉาชีพจะปลอมตัวมาเป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีมาตีสนิทอาจจะคุยกับเราจนเราไว้ใจ
อา ค่ะ
แล้วก็เริ่มมีเขาเรียกว่าเป็นลักษณะคล้ายๆกับ sex phone
อื
อ่าอาจจะมีแลกเปลี่ยนภาพ
ม ค่ะ
ส่วนตัวอะไรกันแบบนี้พอท่านเผลอส่งภาพของท่านไปให้เขาเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะเขาก็จะเรียกว่าแบล็กเมย์เอาภาพนั้นเนี่ยมาขู่กรรโชก
ค่ะ ค่ะ ใช่
ขอสตังไปไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะอย่างที่ท่านผู้กำกับบอกเมื่อสักครู่นี้นะฮะจนกว่าท่านจะหมดตัว
ถูกต้อง ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
ดังนั้นถ้าท่านเผลอไปแล้วนะตอนนี้นะฮะก็อย่าเพิ่งไปเขินอายแจ้งความก่อน
แจ้งความก่อน
นะฮะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะโดนรีดไถจนหมดตัวได้
ค่ะ ค่ะ